ก็ ADA ครับ ใครที่รอซื้อ ADA อยู่ให้เริ่มซื้อนะครับ ประมาณนี้ ราคาที่เริ่มซื้อได้จริงๆ คือ 1.2 ถึง 1 เหรียญนะครับ ตรงเนี้ย ใครบอกว่าผมจะเก็บ ADA ระยะยาว ผมจะรอซื้อ ADA ตรงนี้คุณต้องซื้ออย่างน้อย 1 ไม้นะ เป็นจุดที่น่าจะต้องซื้อ ต้องพูดว่าอย่างนี้ เพราะว่า 1 โมเมนตัมลงมาในโซนที่มันต่ำนะครับ อย่างแรก อย่างที่ 2 คือเป็น demand zone นะครับ พูดไปแล้วเรื่องเดิมเลย อย่างที่ 3 ก็คือลงฟิโบนัชชีพอดี คือตอนนี้มันอยู่ที่ 61.8 นะครับ ของชุดใหญ่นะครับ ซึ่งสมมุติว่าตรงนี้ถ้าเราใช้ทฤษฎี Elliott Wave นะครับ ตรงนี้เป็น impulse ขึ้นไป ขาแรกของการลง สมมุติว่าตรงนี้จะเป็น A หรือจะจบ A B C หรือจบแล้วอะไรก็แล้วแต่นะครับ 61.8 ถ้าลงมาแบบนี้แล้วไม่มีการเด้งแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ก็คือเด้งแบบเหมือน 1 ใน 3 30% หรือแบบพวก 38.2 อะไรเงี้ย 61.8 จะเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆในการที่มันจะเด้งนะครับ ถ้าลงมาอาจจะ overlap ลงมานิดนึงนะครับ แบบ 1.2 เหรียญ 1 เหรียญอะไรเงี้ย ผมให้เต็มที่เลย 0.9 ถ้าใครจะรอแบบขี้เหนียวสุดๆ รอซื้อตรงนี้นะ 0.9 1.2 เนี่ยต้องซื้อ ผมพูดเลยว่าต้องซื้ออย่างน้อย 1 ไม้นะ เพื่อรอที่มันจะเด้งขึ้นไป สมมุติผมเอาง่ายๆนะ ผมเอาง่ายๆ reward ของคุณคือเท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณซื้อตรงนี้นะครับ สมมุติ ปุ๊บผมวัดจาก high to low ณ ปัจจุบันนะ ถ้ามันขึ้นแค่ 1 ใน 3 คือสมมุติว่าตามเป้า Fibo เลย 38.2 เนอะ ผมลองวัดดูตรงนี้กี่เปอร์เซ็นต์ 65% นะ 65% นะ แต่เป้า target จริงๆแล้วอ่ะมันจะเด้งประมาณ 61.8 คือคุณซื้อตรงนี้กำไรเกือบ 1 เท่าตัว คือผมมองว่าตรงนี้เป็นจุดสวยมากๆที่จะซื้อ ADA 1 ไม้นะฮะ ไม่ใช่ all in นะ ต้องซื้ออย่างน้อย 1 ไม้ ใครรอเก็บตรงนี้ควรซื้อ 1 ไม้นะครับ อ่ะ สมมติถ้า down นี่คือ upside เนาะ นี่คือ upside แล้ว downside ล่ะ downside นะ สมมติผมมองว่าตรงโซนเนี้ย โซนล่างที่สุดมันคือเท่าไหร่ มันคือ 0.9 นะครับ downside คุณเท่าไหร่ downside คุณ 20% สมมติว่าใครจะซื้อตรงนี้ 1 ไม้ คุณจะมาซื้อตรงนี้อีก 1 ไม้ก็ได้ หรือจะรอแบบปิ่มสุดๆเลย คือรอตรงโซนที่เป็น base แบบฐานล่างตรงนี้เลยนะ คุณก็แค่ 33% นะครับ upside 100 downside 33 reward เท่าไหร่ครับ 1 ใน 3 เนอะ 1 ใน 3 1 ต่อ 3 เพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงนี้ reward คุ้มนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เป็น demand zone 61.8 ถ้าคุณบอกว่าคุณรอซื้อ ADA ตรงนี้ต้องซื้อนะอย่างน้อย 1 ไม้นะครับ เป็นประมาณนั้นนี่คือคำแนะนำจากผมนะครับ แต่ต้องพูดว่า ADA อ่ะ ภาพย่อยก็พูดง่ายๆว่าไม่มีแรงอะครับ ไม่มีแรงขึ้นนะครับ ก็เนี่ยโมเมนตัมเหวี่ยงขึ้นนะครับ แต่ไม่ขึ้นเลยนะครับ แค่มาพักฐานตรง base ตรงนี้นะครับ break trend line ออกข้างได้นิดนึงนะครับ แต่แรงเหวี่ยงของขาขึ้นเนี่ยครับยังทำ lower high lower high ลงมาเรื่อยๆอยู่นะครับ สังเกตตรงนี้ lower high lower high lower high ขาลงมาเรื่อยๆ แต่ข้อดีคือมันมี base ค้างอยู่ตรงนี้เห็นไหมบีบกรอบเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ถ้ามีแรงดันปึ้งแรงๆ ตรงนี้จะน่าสนใจนะครับ จะน่าสนใจเป็นลักษณะแบบนั้น นะครับ ก็เราต้องใช้มุมมองในลักษณะของการว่าเราซื้อสะสม หวังว่าวันหนึ่งมันจะขึ้นไปนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ประมาณนั้น ถ้ามันไม่เจ๊งบงก่อนนะเขาพูดว่าถ้ามันไม่เจ๊งบงนะ ประมาณนี้ถ้าเราซื้อว่าเราหวัง ผมบอกว่าตรงนี้ซื้อเลย แต่เราหวังว่าอาทิตย์หน้าจะกำไร เดือนหน้าจะกำไร 100% ไม่ใช่นะ คือเราซื้อ คือมุมมองมันจะเป็นเหมือนกับว่าเราอยากจะซื้อมันอยู่แล้ว เราอยากจะซื้อสะสมอยู่แล้วตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นจุดซื้อคุณก็ต้องซื้อ มันเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ขึ้นเมื่อไหร่ผมไม่รู้ <laughs> หรือมันจะลงไปอีกก็ได้ก็ต้องเผื่อใจ ถ้าลงไปอีกคุณก็ต้องไปวางว่าคุณจะซื้อเพิ่มตรงไหนลักษณะแบบนั้นเนาะ ถามว่าเนี่ย time frame week มันไม่สุดหรอก มันลงได้อีกเนาะ มันก็ลงได้อีก ถ้าลงได้อีกลงถึงตรงไหน ผมดู day ก่อนนะ ตรงนี้ลงมาใน base อีกนิดนึง0ตอนนี้มัน 1.2 เนาะ 1.2 1.25 ลงมาถึง 0.9 เนี่ย week น่าจะ oversold ไหม มีโอกาสไหม เนาะ ตรงนี้เอาอยู่ไหม ก็ต้องไปลุ้นกันเนาะ ถ้าตรงนี้ยังเอาอยู่แล้วแบบลงมาในโซน oversold พอดีของ week นะ อาจจะเป็น A ขึ้นไป B ลง C ผมไม่รู้หรือ A B C จบแล้ว แล้วขึ้นไป ทำ wave 3ใหม่ อย่างนั้นก็ไปไกลเลยนะครับ โอเค ก็มุมมอง ADA ประมาณนี้เนาะ